สวัสดีค่ะ เรามาเปรียบเทียบบริษัท Workpoint กับบริษัท GMM Grammy กันดีกว่านะคะ อันดับแรกเรามาดูบริษัท GMM Grammy กันก่อน บริษัทนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นบริษัทแม่ของกิจการบันเทิงเลยก็ว่าได้ เพราะเขาเนี่ยประกอบด้วยหลายกลุ่มธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจดนตรี สื่อภาพยนตร์ สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม แล้วก็มีสื่อธุรกิจอื่นๆอีกมากมายค่ะ ต่อไปเรามาดูในสัดส่วนรายได้ของ GMM Music ในปี 2562 กันดีกว่า ซึ่งของเขาเนี่ยจะประกอบด้วย 6 ด้านนะคะ ด้านแรกที่ทำรายได้สูงที่สุดเลยก็คือด้าน Sponsorship Artist Management ด้านนี้เนี่ยจะทำรายได้สูงถึง 1,408 ล้านบาทนะคะ ซึ่งก็คิดเป็นสัดส่วน 35% ด้านต่อไปนะคะก็จะลดหลั่นลงมาก็คือด้าน Digital Music มีรายได้อยู่ที่ 1,123 ล้านบาทค่ะ คิดเป็นสัดส่วน 28% นะคะ และก็ด้านอื่นๆก็จะลดหลั่นลงมานะคะ ก็จะมีด้าน Showbiz ด้านธุรกิจการบริหารลิขสิทธิ์ ด้าน trading และธุรกิจอื่นๆค่ะ ซึ่งต่อไปเราจะมาดูสัดส่วนรายได้ของบริษัท GMM กันเลย ซึ่งข้อมูลนี้เนี่ยเราได้มาจากไตรมาสที่ 2 ในปี 2563 ค่ะ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่ารายได้รวมของเขาเนี่ยลดลงจากปี 562 เนี่ย ถึงลบ 36.32% กันเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้กำไรสุทธิของเขาเนี่ยลดลงไปถึงลบ 88.91% ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูบริษัท Workpoint กันบ้างดีกว่า บริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนเนี่ย เป็น บริษัทที่มีการสังสรรค์เนื้อหาบันเทิงครบวงจร ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ โดยเขาเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อจะผลิตรายการผลิตละคร ที่ประกอบไปด้วยสาระและก็ความบันเทิงหลากหลายรูปแบบนะคะ ซึ่งเรามาดูสัดส่วนรายได้ของบริษัท Workpoint กันบ้างดีกว่า ซึ่งในตรงรายได้รวมเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ารายได้รวมของเขาเนี่ยลดลงไปลบ 24.95% แต่กำไรของเขาเนี่ยลดลงไปมากกว่าบริษัท GMM อีกนะคะของเขาลดลงไปถึงลบ 97% กันเลยทีเดียว ซึ่งความเสี่ยงของ Workpoint เนี่ยค่ะเขาจะมี 2 ด้านด้วยกันก็คือจะมีด้านของ กฎหมาย แล้วก็จะมีทางด้านของพวกรายการของตัวเขาเองนะคะ อย่างเช่นพวก ราคาโฆษณาที่ไม่เป็นไปตามที่คาด พฤติกรรมของผู้บริโภคที่ยังยึดติดกับช่องเดิม หรือจะเป็นการที่รายการโทรทัศน์ของเขาเนี่ยเสื่อมความนิยมนะคะ หรือว่าทางด้านกฎหมายของเขาเนี่ยก็อย่างเช่น การแบบความเสี่ยงในการก่อหนี้เพิ่มเพื่อนำมาชำระใบอนุญาต หรือว่าความเสี่ยงในการกระทำผิดในการฝ่าฝืนเงื่อนไขหรือขอบเขตที่กสทช.กำหนดนะคะ ต่อไปก็คือความเสี่ยงของแกรมมี่นะคะ ความเสี่ยงของแกรมมี่เนี่ยเนื่องจากเขาเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับการผลิตเพลงผลิตหนังเลยเขาทำให้เขาเนี่ยมีความเสี่ยงเนื่องจากการถูกละเมิดลิขสิทธิ์ได้ หรือว่าความเสี่ยงจากการไม่สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่องเนื่องจากมีกรณีเหตุสุดวิสัยก็อย่างเช่นพวกภัยธรรมชาตินะคะ ก็อย่างปีที่ผ่านมาก็ สถานการณ์โควิดเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ความเสี่ยงของเขาเนี่ยก็มีความเสี่ยงจากการปรับตัวของกระบวนการภายในไม่ทันต่อการขยายธุรกิจอย่างรวดเร็ว ก็คือด้วยความที่เขามีธุรกิจหลายด้านเลยทำให้เนี่ยเขาต้องหาบุคลากรที่มีความชำนาญเฉพาะด้านที่แตกต่างกันมาบริหารนะคะ ความเสี่ยงต่อไปนะคะ คือความเสี่ยงจากการพึ่งพาความสามารถเฉพาะตัวบุคคลค่ะ ก็อย่างเช่นพวกดารานักแสดงนะคะ ต่อไปเรามาดูอัตราส่วน ต่อไปนะคะ เรามาดูอัตราส่วนทางการเงินของทั้ง2บริษัทกันดีกว่าค่ะ เราจะคิดทั้งหมด4ด้านนะคะ เรามาดูด้านแรกกัน ก็คืออัตราส่วนสภาพคล่องนะคะ บริษัท Workpoint เนี่ยมีอัตราส่วนเดินสะพัดเนี่ยอยู่ที่ 6.8062 เท่านะคะ ส่วนของ Grammy เนี่ยจะอยู่ที่ 1.0518 เท่านะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าของ Workpoint เนี่ยมีอัตราส่วนเงินสะพัดที่มากกว่าบริษัทแกรมมี่ก็จะเห็นได้ว่า Workpoint เนี่ยมีสภาพคล่องมากกว่า บริษัทแกรมมี่นะคะ ซึ่งสาเหตุเนี่ยก็น่าจะมาจากการที่แกรมมี่เนี่ยมีหนี้สินหมุนเวียนมากกว่านะคะ แนวทางแก้ไขเนี่ยคิดว่าเขาควรที่จะลดการก่อหนี้ลงหรือว่าหารายได้เพิ่มขึ้นเพื่อเพิ่มสินทรัพย์หมุนเวียนให้มันมากขึ้นค่ะ ด้านที่2นะคะคืออัตราส่วนแสดงประสิทธิภาพในการดำเนินงานของ Workpoint นะคะจะมีอัตราส่วนหมุนเวียนของสินค้าคงคลังเนี่ยอยู่ที่ 6.164 ครั้งนะคะ ส่วนของแกรมมี่เนี่ยจะอยู่ที่ 5.4178 ครั้งค่ะ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าอัตราส่วนหมุนเวียนของสินค้าคงคลังของ Workpoint เนี่ยก็มากกว่าของแกรมมี่อีกแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของการดำเนินการของบริษัท Workpoint ที่มีมากกว่าบริษัทแกรมมี่นะคะ ซึ่งสาเหตุก็น่าจะมาจากการที่ต้นทุนการผลิตของแกรมมี่เนี่ยมีมากกว่า Workpoint ซึ่งแนวทางการแก้ไขของเราเนี่ยนะคะ ก็คือคิดว่าแกรมมี่ควรมี บริหารต้นทุนให้รอบคอบขึ้นนะคะ รวมทั้งทำการตลาดเพื่อขายสินค้าได้มากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นอัตราส่วนแสดงความสามารถในการกู้ยืมนะคะ ก็คือ Workpoint เนี่ยจะมีอัตราส่วนหนี้สินเนี่ยอยู่ที่ทั้งหมด 11.952% ค่ะ ส่วนแกรมมี่เนี่ยจะอยู่ที่ 70.1657% ค่ะ ซึ่งตรงนี้เราก็จะเห็นได้ว่าของแกรมมี่เนี่ยเยอะกว่าของ Workpoint มากๆเลยนะคะ ก็จะแสดงให้เห็นว่าแกรมมี่เนี่ยเขามีการกู้ยืมเงินที่เป็นคิดเป็นอัตราส่วนปานกลางแล้วก็ ถือว่าสูงเลยก็ว่าได้นะคะ ก็คือแกรมมี่เนี่ยเขาต้องการใช้เงินทุนมาดำเนินกิจการต่อไปนะคะ แต่ว่าสภาพคล่องเนี่ยเขายังไม่เพียงพอก็อาจจะเกิดการเสี่ยงต่อการผิดชำระหนี้ได้ แนวทางการแก้ไขนะคะ ก็คือคิดว่าแกรมมี่เนี่ยควรบริหารสภาพคล่องของบริษัทให้เหมาะสมกับหนี้สินนะคะ ต่อไปนะคะ ด้านสุดท้ายก็คืออัตราส่วนแสดงความสามารถในการทำกำไร ก็คือของ Workpoint เนี่ยจะมีอัตราผลตอบแทนต่อสินทรัพย์เนี่ยทั้งหมด 0.886% นะคะ ของแกรมมี่เนี่ยจะอยู่ที่ 1.4789% ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าแกรมมี่เนี่ยก็มากกว่าของ Workpoint ซึ่งก็จะแสดงให้เห็นว่าแกรมมี่เนี่ยสามารถทำกำไรได้มากกว่าค่ะ ถึงแม้ว่าต้นทุนของเขาเนี่ยจะสูงกว่า แล้วก็มีสภาพคล่องน้อยกว่า แต่ก็เป็นไปได้ว่า Workpoint เองเนี่ยอาจจะแบบระมัดระวังในการลงทุน หรือว่าการดำเนินกิจการทำให้ได้กำไรไม่มากนักนะคะแนวทางสำหรับการแก้ไขเนี่ยคิดว่าบริษัท Workpoint เนี่ยควรที่จะ นำสินทรัพย์เงินออมเนี่ยออกมาลงทุนให้มากขึ้น เพื่อที่จะสามารถเพิ่มกำไรในอนาคตได้ค่ะ ซึ่งผลการวิเคราะห์นะคะเราก็จะเห็นได้ว่า Workpoint เนี่ยเขามีอัตราส่วนสภาพคล่องและอัตราส่วนแสดงประสิทธิภาพในการดำเนินงานที่ดีกว่าของบริษัทแกรมมี่ค่ะ ส่วนในตัวของบริษัทแกรมมี่เองนะคะมีอัตราส่วนที่แสดงความสามารถในการกู้ยืมและความสามารถในการทำกำไรเนี่ยที่ดีกว่าบริษัท Workpoint ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ